สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่านะคะ การใช้งานนะคะของกล้องวัดมุม Precision รุ่น ดี อี สอง นะคะเป็นการตั้งค่าความละเอียดค่าฟิลิปดาต่างๆนะคะการตั้งค่าวันที่หรือจะเป็นหน่วยองศาเปลี่ยนเป็นกรนะคะ โดยการตั้งค่านะคะเริ่มจากให้เรากดไปตรง เอส เอฟ ที ค่ะ แล้วก็ไปตรง อาร์ สแลช แอล นะคะก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะคะการตั้งค่าวันที่วันเวลานะคะเราสามารถกดไปตรงปุ่มโฮได้เลยนะคะ ค่ะก็จะ เลขก็จะกระพริบแบบนี้นะคะเราสามารถกดเลื่อนได้ค่ะ นี่นะคะ เป็นเดือน ที่เจ็ด เดือนกรกฎาคมนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะหรือเราจะเปลี่ยนวันที่นะคะเรากดโฮนะคะ ตัวเลขก็จะเคลื่อนไปนะคะหรือจะเปลี่ยนเวลานะคะ กดโฮนะคะให้ตัวเลขมาตรงที่สิบสองแล้วกด อาร์ สแลช แอล นะคะเพื่อเปลี่ยนตัวเลขได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะกดปุ่มศูนย์เซตนะคะเพื่อกลับหน้านี้นะคะ ต่อไปนะคะตรงข้อสี่นะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนนะคะค่าความละเอียดค่าฟิลิปดานั่นเองนะคะ โดยกด อาร์ สแลช แอล เพื่อเปลี่ยนนะคะเป็นห้าฟิลิปดาสิบฟิลิปดาหรือว่าเป็นหนึ่งฟิลิปดานั่นเองค่ะตัว ดี อี สอง นะคะสามารถตั้งค่า ฟิลิปดานะคะการใช้งานค่าความละเอียดฟิลิปดาได้นะคะ จากนั้นนะคะ ตรงข้อแปดนะคะเราสามารถกดเปิดปิดองศาได้นะคะ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนค่าองศาเป็นกรนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูค่าองศากันค่ะ นี่ค่ะตรงค่าแนวราบนะคะกับค่าเลนกระดกนะคะก็จะมีหน่วยที่เปลี่ยนไปนะคะจากเมื่อกี้เป็นองศาตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นกรนะคะหรือเราต้องการเปลี่ยนเป็นองศาเหมือนเดิมนะคะเราก็กด เอส เอฟ ที นะคะแล้วกดปุ่ม อาร์ สแลช แอล นะคะแล้วก็กดไปตรงกดปุ่มศูนย์เซตนะคะไปตรง ข้อแปดนะคะแล้วก็กด อาร์ สแลช แอล นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ค่าก็จะกลับมาเป็นองศาเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีนะคะการตั้งค่าการใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าวันที่การตั้งค่าความละเอียดฟิลิปดานะคะหรือว่าจะเป็นหน่วยองศาหน่วยกรนั่นเองนะคะของตัวกล้อง Precision นะคะ ดี อี สอง นั่นเองค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอค่ะ